แม่แตงนะเจ้า
ถ้ามันบ่ฮอนนะ เอาปีซึ่งตังบนขึ้นแหมหน่อยเองเนอะ
ลองเอาขึ้นแหมหน่อยก็ได้เจ้า
ครับครับ
ถ้ามันหอนก็ลด
ครับเพื่อมันนัวแหมหน่อยหนึ่งอ่ะมันจะแห้งลำไป ฟีลลิ่งมันบ่มาอะไร ฟีลลิ่งเหรอ <laughs> เซย
โอ้ยแม่สะดุ้งสะเดนควันมาควันมา
ฮะ
เลือดยังล่ำเหลือ
เขาก็ลองใหม่
เออ อีแม่ว่าพอสะดุ้ง
เอาแล้วเนอะ
เอาเลย เริ่มวงวง วงวง
ลอน10 นิ้วขอยอมือสารกูลพระวิหารกูลสารบาท ไว้สาตังกูลพระธาตุสีมงคลสมปรารถนา น้อมไว้10 นิ้วขอยอมือสารตนดีตนงานกติบาลศพค่อม จะกราบนมัดนอบน้อมพร้อมป่อเหมาะแม่มอนยิงใจบ่ว่าไปในบ่ว่าไปนอกวันนี้ที่ตั้งอกตั้งใจมากินห่วมตั้นหานกับศรัทธาตั้งหลายตึงยิงตึงใจบ้านข้าติด
อำเภอเมืองตำบลบ้านค่านะเจ้า สบค่อมค่ากลาง ตุ้งโจ้ค่าหลวง
แล้วจะจวนบ้านข้าตั้งหลาย เนี่ย
ห้วยเป่ง
ตัวมันบ่ว่าข้าหลวงตึงบ่ว่าห้อยเป้งใดกะได้เก่งเฮามาพร้อมใจกันนะตุ้งโจ้ซบคอมข้ากลาง ตุ้งฝางพ่อนานพ่อน้อยต้นแห่งพัฒนาพดไม่ตุ้งเจริญนะมากันหมดเป็นสายเป็นถ้อยบ่ว่าเด็กขา ละอ่อนน้อยป้อนานป้อน้อยยิงใจ วันนี้จะขึ้นกินนาตาลซบคอมาตั้งอกตั้งใจ
ขอบคุณเจ้า
จับบางห้องเอาเครื่องดื่มมายายเอามายืดมาปั่นที่นี่ สารได้มันนะจะดี บนเวทีเปิ้นเอาน้ำดื่มมาฝาก
ขอบคุณเจ้า
นี่แหละเนาะ อนุโมทนาสาธุ
โอ้ อันนี้โรงทานน้ำหวานของใผบ่ฮู้เน่อ เปิ้นเอามาหื้อจ้างซอ ขอบคุณนะเจ้า
นายมอน ยามว่าเปิ้นมีเมตต๋า ตานน้ำจักได้เป๋นเศรษฐี ขอหื้อมั่ง ขอหื้อมี ตึงบ่ว่าจาตินี้ ตึงบ่ว่าจาติหน้า ยามใดกิ๋นไปตานไป เอาอย่างตำบลบ้านข้า นี่แหละเนาะ น้องและนำ เฮานี่ตึงได้ตุ้ยกับปอยนี่ละ จ้างซอนะ เดินสายกิ๋นข้าวฟรี
นาย มือ 10 นิ้วขอกราบทูลสี ขอสวัสดีคุณป้อคุณแม่ ตึงบ่ว่าคนเฒ่าคนแก่ ไหว้ไปแผวครูบาอาจ๋ารย์
เปิ้นลาบสู่เนี่ย มืออ่อนตี๋นอ่อน
นบไหว้ มือ 10 นิ้วขอกราบทูลสี ขอสวัสดีตึงคุณป้อคุณแม่ ตึงบ่ว่ากับคนเฒ่าคนแก่ ตี้เปิ้นมาแว่ทำบุญ กิ๋นข้าวมันกะยังจ๋างปาก ลากเอาขันหมากเปียปูมาบ่ายปูน ขอสวัสดีตึงคุณปู่คุณลุง ตี้มาทำบุญฮ่วมกั๋นวันนี้
สาธุ สาธุ คนเฒ่าสบค่อมได้อย่างใด จ้างซอขอได้อย่างอั้นเด้อ
หื้อนายก้อยเป๋งใจ๋นิ่ม เตี้ยงมัน บ่มีบุญบ่ได้มาปะ บ่มีธุระ เฮาตึงบ่ได้หัน ก่อนสบค่อมบ่จัดก๋านบ่จัดงาน ตึงบ่ได้มาหันละวงวานปี้น้อง บางพ่องเมาไปก๊าไปขาย ต่างคนต่างไป คืนคืนลองลอง บ่ฮู้จักกั๋น ใผเป๋นปี้เป๋นน้อง ยามเมื่อบ่มีก๋านมีงาน สองคนเฮาได้ขึ้นมานั่ง วันนี้ผ่องพรรณขอเป๋นลูกเป๋นหลาน ยามเมื่อขึ้นมานั่งผามจะเอาใจ๋วงวาน ป้อแม่แก่เฒ่า จะจวนเอาใจ๋ ไอ้ละมาช่วยกันเล่า นี่แหละนอไว้ แหละนั้น
เต็มที่เต็มที่เต็มมันมีไผ่กวนวันนี้
ดูต่างหน่อยแม่เนาะ
ไปงานอื่นนี่แห่พ่องลำวงพ่องอ่ะ บึ้งบึ้งบังบังอ่ะ
ในมอนกินกินตันตานที่บ้านศพคอมไอ้กับน้องก็เหมือนของกับจำก่อนบ่มีหน้าบุญแหมกำตึงบ่ได้มาหันสิบสาวเจ้าบ้านจะจวนเอาใจ ไอ้ละมาช่วยกันห้าม นี่แหละนอ แล้วและนั้น
นะปิดเทอมกับตุกเลี้ยงหลานนี่ละ
อีแม่ว่าเมื่อใดมันจะเปิดเทอม
ลอน ก่อนว่าผ่องพรรณจะไม่อยู่ศพค่อมขอฮือตัวน้องแปลงใจฮือสะอาดวันโกนไปละวันพระไปขาดฮือหมันตักบาทส่งซาเข้าจังหัน
แต่เจ้าก็ไปแล้วเหรอไอ้
ไปเนี่ยอย่างไปเนี่ยอย่าง
ไปปูจาข้าวเย็น
เลี้ยงหมูฮะ
แหมเจ้า
น้องแก้วกันว่ากระพองพันนะจะอยู่สุบคอมขอฮือน้องแปลงใจฮือสะอาดวันโกนไปละวันพระไปขาดฮือมันตักบาทนี้ก็ทำบุญจะไปเป็นคนลืมพ่อลืมแม่ลืมคนเฒ่าคนแก่ลืมใจยากข้ากุลไปลักกินก่อนไปซ่อนกินลุนลำปางลำปูนไผ่บ่ทำแบบนั้น เอาอย่างคนเท่าชบคอมนี่เนอะ
เจ้า
จำไว้
ไป
ฮะเนี่ย แล้วจะจวนนายมาน้องจ้า น้อง ตัง เสียแย่หมอกิน ข้าว ง่าย
อย่าเมื่อพี่น้องละมีการมีงานทวัดผ่องพรรณได้มานั่งกล งพามจะมาช่วยการช่วยงานกับวงวาละสิบสาวเจ้าบ้าน มีอย่างใดจะว่าไปจนหมดตะวันบ่ตกตึงบ่หกจากหาน จีมแลนะ
ตะวันบาตกตึงบ่หกจากหันยามเมื่อมานั่งโยกมือไหวสาเตวบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาพงพญายมมหาราชครุฑนาคนำปลไม้ไอสวนไว้ตนจำบุญไว้ตนจำบาปตนลอยโหนยางบนอากาศตนจำน้ำหยาดไม้ตัน ฮือไว้ไปพ้นเทพเต้าตังสี่เขตโขงธรณีที่ได้หักษาการไว้ตนศีลนะไว้ตนธรรมะไว้ไปแผวคูบาด่านเจ้ายามเมื่อสองคนขึ้นมานั่งกลางพำฮือยอมือสารการเสียยามเจ้า จีมตึงนอกตึงใน
ก็อีน้องผ่องพรรณจะขอไว้สัพพะแก้วรัตนะก็ตั้งสามประการหมายมีพระพุทธพระสงฆ์พระธรรมครูบาอาจารย์สามเณรน้อย ยามเมื่อมีการมีงาน เตื้อกรรมมันบ่เรียบร้อยจะยกมือไว้ตึงป้อนานป้อน้อยโพธศรัทธาคนฟัง
ตั้งหน้าเพ่ก็ได้ป่ออาหารมันตัดลำโพงแก่ป่อมาดังเพ่ นี่
ก็อีน้องผ่องพรรณจะขอไว้สัพพะแก้วรัตนะก็ตั้งสามประการหมายมีพระพุทธพระสงฆ์พระธรรมครูบาอาจารย์ตึงตนใหญ่ตนน้อยครับหมู่ครับหมวดตำรวจทหารแถวข้าราชการนายพันและนายร้อย จีม แลนะ
ไว้ตึงเสื้อว่าไว้ตึงเสื้อวัดเตพาอาฮักอวบฟักหักษา ไว้หมดพิษณุคูบา ไว้สาพระอาจารย์ตันเจ้า ที่เป็นตนสร้างตนแปลง ที่เป็นตนเดิมตนเก่าฝากเอาไว้เฮือยังลูกยังเต้าเป็นที่เปิ้งคนเท่าโซบคอมเมินมา
เจ้า
ไว้ตึงตนเก้าไว้ตึงตนเก่าตนได้กำพระศาสนาตนที่เปิ้งของบุญลัดศรัทธาเสื้อวัดเสื้อวาเสื้อจองเสื้อบ้านที่ได้ปกปักที่ได้หักษาบ่ฮือศพคอมได้เศร้าเหี่ยวมัน จีเป็นบ้านจุ่มบ้านเย็น
ก่อนที่จะโซจะขอย่อมือกราบกลัวมันจะเป็นบาปกลัวมันจะเป็นกรรมจะยกมือไว้เจ้าตีเจ้าต่างธรณีสารเสื้อวาเสื้อวัดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกโลกาวันนี้ม่อนข้าว่าจะขอคำนับจะยกมือไหว้เจ้าว่าเจ้าวัดตึงบ่าว่าเจ้าตีเจ้าเด่น
มืออ่อนตีนอ่อนมาล่างจะได้กี่ลาบวันข้ามเขามากะ
เตือกำโซละมันพังมันพลาดลั่นออกปากคอยอย่าได้กินแหนงจะยกมือไว้เจ้าตีเจ้าแดนโพดไปแผ่วเสื้อจองเสื้อบ้านเตือกำโซมันผิดพลาดตั้งใดขอปออภัยจ้างโซนั่งหัน จีมและนะ
ไว้ไปแผ่วเทพเต้าตังสีตีได้ปกปักหักษาเต้ากุเวละตาวิลุนหากะเต้าทะตะละทะพอตึงเหนือตึงใต้ ไว้สาเต้าปิลุปักขะบ่ฮือมีเหตุมีเพศมีภัยเกิดตึงตกตึงออกตึงไตยามเมื่อสุพร้อมเฮาจัดการจัดงาน
เจ้าเอามันค่อยๆเนอไอเนอ
สี่ทิศน่ะนอกปอนอก จากได้ไว้ซาเตบเต้าตั้งสี่เต้ากูเวลาเต้าวิลุนหกะเต้าทะตะละทะเต้าวิลูปะคะจ้อยเกิงจ้อยตะจ้อยฮักษากาดตึงบ่เฮอมีเพศมีภัยมีมารยามเมื่อบ้านเฮาจัดงานครั้งนี้ จีมีกาใบลอยใบเช้า
ก็จะยกมือไหว้ตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิ่งสถิตในโลกโลกาพระอายากีพระอายากาเสื้อวัดเสื้อวาจะยกมือกราบพูดนาคน้ำปะละไมไอสวนตนจำบุญเปิ้นว่าตนจำบาปตนไปบนอยู่หนอากาศตนจำน้ำหยาดไม้ตัน
นะ
ไก่อีน้องของพันก็จะยกมือไว้ องค์เทพไทยฮือมาฮักษาการยามเมื่อสูบคมมีงานฮักษาวงวานศรัทธาแก่เท่า เจิญเทวบุตรเทวดาฮือท่านลงมาฮักษายามเจ้า
ขออภัยนะครับถ้าจ้างซอจะหน้ามันโวยไปหน่อยหนึ่ง
จี อากาศมันร้อนนะเจ้า
ไว้สาคุณพ่อคุณแม่คนเฒ่าคนเกที่มานั่งลุ่มพามไว้ตึงแม่ติ๊บไว้ตึงแม่จัดไว้ตึงแม่บัวคำไว้ตึงแม่บัวแก้วบ่กินมันก็อยากบ่ปากมันก็ใจมาแล้วบ่ได้ตักไผ่มันตึงบ่เป็นน้ำแล้วมีตึงแม่บัวตองบัวลองบัวตุมบัวซุมบัวแก้วบางพ่องมาเอวพ่องมาห่วมทำบุญ
เจ้าสวัสดีเจ้า
ตั้งเพสวัสดีนะคุณพ่อสมรัก
โอ้หวัดดีเจ้าป่อ
พ่อหนานสมศักดิ์พ่อน้อยสมหมายพ่ออาจารย์สมจิตสมคิดสมใจ สมขี้ใคร
ไหน
ดังในมีสมแจ้
มีบ่ะ
สปะว่าสมมีนักมีหนามาถึงสมขี้หามาถึงสมขี้เฮ
โอ้ไปหูได้ได มีกระสมขี้เหล้า
แลเนาะ
ขอสวัสดีท่านที่เคารพท่านที่มียศและมีเกียรติตั้งหลายตึงบอกว่าแม่ยิงป้อใจน้องจะยกมือไหว้คนเท่าคนแก่ก้อนเปิ้นใหญ่จะห้องเป็นลุงอายุเปิ้นสูงห้องเป็นป้อเป็นแม่ขอสวัสดีคนเท่าคนแก่ที่เปิ้นมาแว่ใน
นั้น เอาปีเอาซึ้งขึ้น
งาน ขอสวัสดีเจ้าพี่เจ้าน้องยิงลายใจต้องมาสุมหัวมัวกันยามเมื่อเปิ้นมีการมีงานไว้ตึงคนฟังตั้งหลังตั้งหน้าขอสวัสดีตึงแม่ยิงปอดใจ บอกว่าลุงเอาปีนา จีม และนะ
ก่อนจะจ้อยก่อนเฮาจะซอขอยกมือย่อนี่ก็คืนสารกลัวเป็นกรรมมันบดีบ่งามพ้นออกจากปากเป็นกรรมเศร้ากรรมโศกนัตถิโลเกอนินทิโตคนบ่ถูกนินทามันตึงบ่มีในโลกบางเตื้อเป็นกำจีบางเตื้อเป็นกำโจกเป็นกำโศกกะโปกฮือยกเอาปืนตีนฟัง แต่พ่องเล่นพ่องเนอะแม่เนอะ นัตถิโลเกละอนินทิโตคนบ่ถูกนินทามันตึงบ่มีในโลกจับใส่บางกำเป็นกำซกกะปกตึงขอสุมาพี่น้องเจ้าบ้านเปิ้นว่าปะมะโทมัจจุโนปะทังใจนี่จัดระวังจางปากมันจางพลัง
เจ้า
จีมกลัวเป็นฮ้อนเป็นไห้
ก่อนที่จะโซจะขอย่อมือกราบกลัวมันจะเป็นบาปกลัวมันจะเป็นกรรมนะก็วันนี้เปิ้นมากินมาตามเตื้อกรรมบางงามเป็นกรรมเศร้ากรรมโศกนัตถิโลเกละอนินทิโตคนบาถูกนินทาบ่มีปืนฟ้าโลกเตื้อกรรมใดมันไร้ประโยชน์ขอปอยกโทษอาภัย
กูหน้าเนอะจันเผาเนอะ ปีซึ้งขึ้นมา
กำนินทากาเลเหมือนกับเฮาเทน้ำมันเจ็บแสบล้ำเหมือนเอามีดกรีดใจปากของคนมันร้อนรนดังไฟ พิษตั้งใดมันบ่ใส่ผ่องแผ้วมือ10 นิ้วจะยกขึ้นสาจะขอสุมาล่วงหน้าไว้แล้ว จี มและน้ำ
มันมีตึงผิดก็มันมีตึงถูกอินบ่มีกระดูกก็จะไปว่าฮือกันนะแยบเมื่อคืนมาหน้าบนผามเอาใจคนฟังคนเท่าคนแก่กำใดก็ที่มันบ่งามกำไหนที่มันเป็นกำแย่มันเป็นกำสวกกำจีกำเสวขอสมมาอีเมที่เปิดมานั่งฟัง บางเตื้อเป็นกำกับบดีมันจะเป็นกำโกยมันจะเป็นกำปี มันมีก็ตึงให้ตึงดีเป็นว่าจีออกมาตั้งแน่ก็จะขอสมมอกก็จะขอสมมาโพดไปเผียวตึงคุณลุงคุณนะ จีม และนำ
กำซอแต่พ่องเล่นพ่องไอ้กับน้องก็เหมือนของกับจามเปิ้นว่ามีข่าวมันจะต้องมีดำหนีไก่กันมันตึงหนีบ่ได้บวกควายนอนดอนควายสีให้กับดีมันมีมาแต่ไทย มีน้อยจะต้องมีใหญ่มันหนีกันบ่ได้ปอใจ
นั่นนะ มันต้องหนีกันบ่พ้น
เปิ้นว่ามีมืดมันจะต้องมีแจ้งมีสีแดงจะต้องมีสีขาวมีสั้นจะต้องมียาวบ่าวกับสาวหนีกันก็บ่ได้บวกควายนอนเปิ้นว่าดอนควายสีก้อยก้อยปีปีมันมีมาแต่ไทย จีม และนอ
ของมันกู้กันอี
ของมันกู้กันแต่พ่องเล่นพ่องนะกะอีแม่มีโลกก็ต้องมีธรรมนะแม่เนาะ
มีชอกับมีปีเนาะ
แม่นนะจ้างซอก็กู้จ้างปีมีหมอก็ต้องมีคนไข้เนาะ
อ๋อมันจะต้องมีกู้กันเสมอ
แม่นละเจ้าแต่พ่องเล่นพ่องนะกะวันนี้
อ๋อ มีโลกมันก็ต้องมีธรรม มีดีมันก็ต้องมีเสียเป่งผ่องพรรณไว้อมเป่งไอ้วัดไว้เลีย
โค
มีเหล้ามีเบียร์ก็มีเหนียมีไทย บวกควายก็นอนดอนควายก็สีโกยโกยปีปีมันมีมาแต่ไทย มีอย่างน้อยก็ต้องมีอย่างใหญ่ มีอย่างสั้นก็ต้องมีอย่างยาว
อะอย่างยาวอะอย่างสั้น
<laughs> ใจยาวๆ
อ๋อสายตาเนาะ
เปิ้นว่ามีโลกก็ต้องมีธรรมมีสีดำมันก็ต้องมีสีขาว มีสั้นมันก็ต้องมียาวมีบ้านเหนือก็ต้องมีบ้านใต้ขนาดฝรั่งยังใส่ชื่อว่านันทาขนาดน้ำป่ายังกาหน่อไม้ จีมีจ้างซอก็ต้องมีจ้างใหม่
จ้างซองง้อหาจ้างปีงานวันนี้จะได้มาเอาใจ ก่อนว่าผิดพลาดตั้งใดขอปออาภัยให้จ้างซอเหียพ้องก่อนบ่มีการก่อนบ่มีงานบ่ได้มาหันกับป้อเท่าแม่มอน ตึงบ่ได้ละมาวัดศพห้อม พี่น้องลำปาง ก่อนบ่มีหน้าบุญบ่ปะวันนี้น้องกับไอปี้ได้มานั่งกลางพามก่อนศพคบบ่จัดการบ่จัดงานบ่ได้มาหันสิบสาวเจ้าบัน ยามเมื่อมีการมีงานน้องก็ตึงว่าต่างมาจูช่วยกัน จีม และนอ
บ่มีกินบ่มีตันตึงบ่ได้กะมาปะบ่มียอดกะพักละบ่ได้กินแกงแค่หอยตี้เปิ้นจัดงานเป็นลำเป็นปอยไข่ทับกู้หอยผ่องพันนั่งเฝ้าวันนี้สุขอมมีงานอะไรยังมีงานอันใดเปิ้นมากันนักลำตึงบ่ว่าแม่ติ๊บตึงบ่ว่าแม่คำตำบลบ้านข้าอำเภอเมืองลำปาง
อ้าวก็เดี๋ยวว่าไอ้หูแล้ว
บหารรายการบ่มี
โอ้ แล้วเนี่ยใดเนี่ย
โจโลมาถึงไอ้ก็นั่งงุดลาบปวดชาบปวดชาบแต่บ่ชาบบ่ยังก็เลยจำเป็นได้ถามพี่น้องผ่องพรรณจะถามคนฟังไอ้ก็ลงไปบ่ได้
ข้อ อ้าว
มาซอสองคนอยู่ตั้งบนเวทีเลยจะถามชาวจีจะก้อยซักก้อยใส่
ผมมาถึงยังบ่เข้าไปถามป้าน้อยป้าหนานอาจารย์แก่วัดอ่ะ
จี บ่ฮู้ไผเป็นไผ
กินข้าวปั้นไปหนึ่งคาบเจ้าเสียได้ลาบยังบ่หาคือมายังบ่ไปถามในวัดในวา วันนี้มีงานศพค่อม มีตึงกับป้อน้อยป้อนานป้ออาจารย์เปิ้นก็ได้เตรียมพร้อม ว่ากติวัดศพค่อมเปิ้นก็มีงานอันใด
ป้าอาจารย์ครับ
โอ้พระเจ้าใหญ่อันนี้ช่างเครื่อง
นึกว่าพ่ออาจารย์
ก็เฮาบ่ถามมันเป็นการบ่ฮู้เข้าต้องบ่มีจู้ในมันจ้างเป็นสารวันนี้เปิ้นจัดการจัดงานมีอะยังบอกคือเจ้าอู้เคยได้ยินก่อเพลงพุ่มพวงดวงจันทร์จะห้องฮือฟังบอกว่าหนูไม่รู้โทษทีโทษทีโทษทีอาที่เป็นสีคนมีเจ้าของขอโทษทีเกือบจะตีตราจองเขาเป่าร้องว่าเขาโสดสิงสิง
มันบ่มาถึง มีก็ไม่ อะไรโว้ย
หนูไม่รู
ชะชะชะ
้ ว่ามีแฟนเห็นมาดแม่น่ะสูดเฉียบเนียบนิ่ม
อัลลาลา ชะชะชะ
หนูไม่รู้จริงๆว่าเขามียอดหญิงคอยห่วงขอโทษทีโทษทีโทษที อาที่ไปสีคนมีคู่ควงขอโทษทีที่ไปชอบห้องห่วงถ้าไม่ทวงเห็นจะแย่แน่เรา
ชาชาชา
อันหนูไม่รู้ว่าเมียมี เห็นหล่อดีแล้วหนูก็เลยชอบเขาอันหนูไม่รู้หนูหูเบาเขาบอกเขาจะเอาหนูคนเดียว
เดี๋ยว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 
หนูไม่รู้
ยัง หาอิดใจมาชอกับวิไลวันเนี้ย
นี่หยัง
หนูไม่รู้
เนี่ย
โอ้ใจกะ
เมินเมินจะลงองค์
เอา
โอล่ะ กั้งหัดตายอย่างวิไลแต่ว่ามาเป็นโซโตยวิไลแม่ เลยกั้งหาวิไล เนี่ยถ้าบอกอันจ้างปีบ่ได้หยัง
เปิ้นมาห้องเพลงมาเจ้ามาเปิ้นมาห้องเพลงอ่ะเปิ้นชอบไปมาห้องเพลง
ปล่อยเธอมาซอ บอกว่าจะเป็นตึงจ้างซอจะเป็นตึงนักฮ้องเพราะว่าเวทีมันมีลวดเดียว
อ๋อนี่เวทีดนตรีกะ
เฮามาจูดนตรีเวทีอย่างก็เวทีดนตรี
อ๋อ แม่นนะกะ
เฮามานั่งโซบนเวทีของนักดนตรี
โอ้แล้วนักดนตรีมานั่งอย่างนี้ปุ้น เวทีนักดนตรีเป็นฮืออยู่เคิร์กสองปุ้น
บาตันละ
เขาซ้ำที่กะซ้ำหันที่กะ มูสูไปอยู่บนมูกะหันทีอ่ะนักดนตรีอ่ะ
อันนั้นนี่ชั้นพิเศษสำหรับนักดนตรี เนี่ย
อันนี้มันของนักร้องแดนเซอร์เนี่ยเคิร์กรูมเนี่ยเนาะ
โอ้โหอันนี้ของนักแสดงของนักร้อง แล้วยังมาเดียวเนี่ยกำลังฮ้องเพลงม่วนอยู่
ก็นี่หนูไม่รู้หนูไม่รู้อย่างนั้น
แล้วอย่าเอาจากคอก็รีบคอเพลง
โอ้ ไปเรียกว่าเชฟบ้ามาเลยนะ
สองเพลงรวดเลย
เชฟบ้าเลยนะ
เชฟบะอันนั้นนี่ฮะ เชฟบะนี่ต้องแม่ครูพองศรี อันนั้นรุ่น original ใหญ่ๆบะเดียวเนี่ย อันยังบะเดียวเนี่ยมาแปลงหน้าแห่ตาแห่
ก็ในอ่ะใบรายการอ่ะ
ก็ไปหูก็ตัวมาถึงตัวยังบ่ไปถามป้อนเอาลาบมาสู่แม่ในขันโตกอ่ะฟังไปกุ้ยลาบอ่ะ กุ้ยลาบเรียบร้อยก็ขึ้นมาบนถามแล้วมาถามเจ้าแล้วเจ้าจะไปถามไผ่บะเดียวเนี่ย อ๋อ
เอาตกลงกันไหม
แกจะตกลงอย่างไร
อันถ้าใบรายการมามีเฮาบ่ต้องห้ามเด้อ
โอ้ ก็เบาห้ามแล้วก็จะซ้ออย่างอ่ะ
ซอขอสตังค์ไปก่อน
พดโตจะเอามาเจ้าเนี่ย มาบัดใจก้า
รอ ใบรายการมาเฮาก็ก้อยห้ามป้อหลวงห้ามป้อผู้ช่วยอ่ะ
อีแม่กำลังมาถึงอ่ะไอ้นี่จะโชว์ขอสตางค์กูละอ่ะ เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ
ก็
บาถ้าขอมาซุปข้อมนี่นะอีแม่เปิ้นถึงอย่าเอาฮือ
มันบ่มีที่ไปเข้าใจก็จ้างซอนี่มันต้องอาศัยรายการ
ก็บะมีที่ไปแล้วยังไง เฮ้ย
ที่ไปที่มาเอ่ะ
อ่ะมาเดี๋ยวนี้ขอเอิ้นแหมกรรมนะเจ้าคณะกรรมการ